สวัสดีค่ะนะคะก็กลับมาพบกันกับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ห้านะคะกับ Siri นะคะ Siri like to eat นะคะ ก็ มื้อนี้มาตามคำเรียกร้องค่ะ คำเรียกร้องของอ่าเพื่อนๆจาก สั้นม.ปลายนะคะม.ไอตอนอยู่หกทับสามว่าซั่น คอยยังมาว่าติ อันกินซอยจุให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น <laughs> สิ Siri ก็ทำใจอยู่พักนึงโอ้ ลำบากใจแท้น้อซอยจุว่าซั่นว่าเนื่องจากว่าเป็นหยังคือคือลำบากใจเพราะเพราะจริงๆเราเป็นเป็นสายเนื้อเด้ค่ะจริงๆเป็นสายเนื้อเพราะว่าเติบโตมากับเอ่อพ่อที่เรามากินเนื้ออยู่แล้วที่นี่ ตั้งแต่โตขึ้นมาก็คือปกติเราสิกินแบบลาบก้อยซอยแซ่จังซี้ค่ะพวกอาหารอีสานอะเนาะกินเป็นปกติแต่ว่ามีช่วงเอ่อช่วงน่าจะตอนเรียนจบปริญญาตรีอะค่ะเลิกกินเนื้อวัวไปพักหนึ่งเกือบสิบกว่าปีนั่นแหละที่นี่ได้กลับมากินญ้อนว่าเอ่อ เอ่อนี่แหละค่ะบ้านสามีนะคะเพิ่นเพิ่นกินแต่เนื้องัวไทยร้อยเอ็ดนะคะก็เลยเวลาไป บ้านย่าก็มีความจำเป็นต้องกินก็กินนำเพิ่นแหน่ค่ะเป็นวัฒนธรรมอีสานเฮา ขออนุญาต นะคะ เป็นแบบ มื้อนี้เอาเอาส่ำนี้ก่อนเด้อหกทับอันเพื่อนๆหกทับสามที่ขอไว้ขออนุญาตนะคะ เนาะ อันกินกินส่ำนี้ให้เบิ่งก่อนนะคะซอยจุ อ่ะ นะคะ ซอยจุคือหยังเดี๋ยวสิอธิบายไปพร้อมกินไปพร้อมนะคะขออนุญาตมื้อนี้มีกล่องข้าวมาพร้อมนะคะกินกับข้าวเหนียว ฮ้อนๆ เนาะ พี่น้อง อ่า ต้องจั่งซี้ค่ะ ตามชื่อมันคือซอยจุ อืม ขมอำลำ <laughs> ซอยจุก็คือ ตามชื่อมันนะคะ หั่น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 ซอยในภาษาอีสานนะคะ จุก็คือลักษณะการเอา เนื้อที่หั่นเป็นชิ้นแบบนะคะสดๆนะคะ ไปจิ้มน้ำจิ้มซึ่งน้ำจิ้มก็สิมีส่วนผสมของพวกพริกป่นนะคะเอ่อข้าวคั่ว หอม ต้นหอมแล้วก็ปรุงรสด้วยการใส่เพี้ยใส่หยังที่เป็นเอ่อเหมือนเครื่องในของวัวนะคะนะคะซึ่งซึ่งเป็นวัฒนธรรมอีสาน ลักษณะการกินแบบเอ่อเป็นเป็นอาหารอีสานแท้ๆค่ะลางคนก็ว่าอู้กินเป็นตาย้านแท้น้อจั่งซี้เนาะคันลางคนคันลางคนภาคอื่นนะคะที่เขาเจ้าบ่เคยกินเขาเจ้าก็บ่เข้าใจ คือ เรื่องของวัฒนธรรมการกินเนาะ แต่ละหม้องมันบ่คือกัน ขออนุญาต ครั้งเดียว เห็นว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่า อืม วิธีการกิน อาหารของคนอีสานนะคะ คือเป็นตาย้านแท้กิน เนื้อสดๆจั่งซี้ก็ได้ติจั่งซี้นะ ก็เลยว่าเอ๊ะ มันก็สิให้ว่าจั่งใดเนาะมันเป็นวัฒนธรรมเรา มาแต่ใดเท่าใด คือว่า ด้วยความที่พื้นที่ของ ภาคอีสานเราเนาะค่ะมันมันเป็น เดิมทีเราเป็นพื้นที่ที่เอ่อ จริงๆแล้วเป็นพื้นที่แห้งแล้งแต่มันหาแนวกินยากเวลามีอิหยังพวกนั้นค่ะงัวนี่ลักษณะการกินไปหยังไทบ้านเฮาคือมักกินเพราะว่า งัวมันโตใหญ่มันเป็นสัตว์ที่โตใหญ่แล้วทีนี้ สมัยก่อนน่ะค่ะมันบ่ได้มีเป็นตลาดหรือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่จะมาขายเนื้องัวได้ สมัยก่อนการสิกินเนื้องัวได้ก็คือต้องเป็นงานแล้วเพิ่น ล้มงัวตัวนึงแล้วก็เอ่อคืองัวตัวนึงอะกินเลี้ยงได้หมดบ้านซะค่ะ มันก็เลยมีวัฒนธรรมการกินซอยจุ๊ลาบก้อยซอยห่าง ภาษาบ้านเฮาน่ะค่ะ นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็บ่ได้ น่ากลัวอิหยังขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าคือถ้าถ้าคนเป็นสายเนื้ออยู่แล้วก็สิรู้คือกินเนื้อมันก็ประมาณนี้แหละค่ะคือลักษณะการการกินดิบกับกินสุกก็บ่แตกต่างกันหลายจริงๆแล้วนะคะอันนี้ด้วยความที่ Siri ก็คือเป็นคนกินเนื้อมาแต่น้อย แต่แต่อย่างที่บอกไปคือมีมีมีช่วงช่วงนึงที่หลังจบปริญญาตรีมาเอ่อ ก็บ่ได้กินไปไปพักใหญ่ๆนึงประมาณสิบกว่าปีได้ค่ะบัดทีนี้พอพอมาแต่งงานกับพ่อน้องนิกน่ะค่ะก็คือทางบ้านเพิ่นกินแต่เอ่อ ลาบก้อยแบบนี้เพิ่นมักนะคะ หลานสาวเลาเหมือนบ้านกินเป็นหมด <laughs> ก็เลยมากินนำเพิ่นทีนี้ วิธีการกินก็สิอ่ะมีกับผักกับแกล้มล่ะค่ะแล้ว แล้วตัวสิสรรหาหยังมาค่ะมันมีหลายอย่างอยู่นะคะอันนี้มี มื้อนี้เอามามีแตงกวา ผักชีลาวแล้วก็ผักชีหอมต้นหอมถั่วสลัดประดับประดาไปค่ะ ก็ก็แซ่บดีอยู่นะพี่น้องบ่ได้กินแบบลักษณะนี้มาหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าพวกเป็นลาบงัวอิหยังน่ะก็กินอยู่ แรกๆนะที่ที่เซากินไป คือความที่พอเรา พอเราเซากินไปหลายปีเสร็จแล้วทีนี้ มันสิเป็นกลิ่นเหม็นช่วงนึงช่วงนึงจะเหม็นเนื้อค่ะ เหม็นเนื้อหมายถึงว่าถ้าเราได้กลิ่นว่าเพิ่น ประกอบอาหารคือเนื้อวัวมันเป็นมันเป็นอาหารที่มีกลิ่นเฉพาะค่ะ ก็สิเหม็นๆอยู่พักนึงแต่พอกลับมากินก็โอเคก็ก็มักคือเก่าเพราะว่าเป็นคนมักมาแต่น้อยอยู่แล้วค่ะ เป็นคนกินมาแต่น้อยไปนำพ่อดู๋พ่อมักพ่อพากินหยังก็กินอันนั้นน่ะ ก็เลยน้อยมาอาหารป่าอิหยังพวกนั้นเลาพากิน นะคะ จริงๆแล้วถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมการกินน่ะพี่น้อง มันบ่ได้เป็นตาย้านปานนั้นขออนุญาตเปรียบเทียบ เพราะว่า จั่งญี่ปุ่นจั่งซี้ค่ะเขาเจ้าก็กินดิบเดะ <laughs> แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นปลาเนาะคือคือพอเรามองว่าเอ้าเป็นหยังอาหารญี่ปุ่นคือกินดิบได้จั่งซี้นะ คือจริงๆแล้ว การกินวัฒนธรรมการกินซาซิมิถ้ามันมาเทียบกับอีสานเฮาก็คือการกินซอยจุ๊บ้านเฮานี่ล่ะ <laughs> มันก็ได้รสชาติแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ original ของอาหารน่ะค่ะที่ยังบ่ผ่านกระบวนการปรุงอะค่ะ จริงๆก็แซ่บนะวันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็บ่ได้กินส่วนมากแล้วมีแต่สามีเลากินกับพ่อ นะคะบ่ได้กินมาหลายปีแล้วพี่น้องซอยจุ๊ ลาบงลาบงัว Siri กินเป็นหมดค่ะ ลาบเลือดก็กิน ลาบเลือดอ่ำเป็ดนะคะ เนาะเป็นเป็น นะคะ มันก็แซ่บดีอยู่พี่น้อง อันหมู่ผู้ขอมากับ กับชั้นห้าขอ หกทับสามหมู่ทำไมมอปลายค่ะสนิทกัน เด็กแก๊งเนี่ยเป็นแก๊งที่ยัง คบค้าสมาคมกันได้ เพราะว่าเป็นเพี้ยนๆคือกัน <laughs> แต่ละคนมีแต่ตัวแสบๆ Siri กับบ้าจี้ซะล่ะ ขอมาก็เลยจัดให้นะคะ นักเรียนก็ถาเบิ่ง <laughs> คุณครูค่ะมือมันนี้มีเด็กหญิงเด็กหญิงคนนึงจำชื่อนางบ่ได้อยู่ป สี่ ถามว่าหนูไปเบิ่งแล้วค่ะที่คุณครูกินนั่น บาร์บีคิวนะคะหนูไปกดติดตามให้แล้วเพิ่นว่าโอ้จ้าซั่นน่ะ <laughs> นักเรียนก็เลย เอฟ ซี ครู Siri ค่ะ ก็ วัฒนธรรมหลากหลายค่ะมนุษย์เฮา อยู่ แต่ละหม่องกินบ่คือกัน นี่เป็นนี่เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งของมนุษย์นะ ในความเห็นของ Siri นะคะ คือจัง ก็บอกถึงมาฟัง ถ้าเป็นคนจีนเนาะค่ะ เวลากินข้าวนะในอยู่ในสำรับอาหารนะคะในวงกินข้าวนะคะ ถ้าสมมติเรากินอิ่มแล้ว แล้วเราเลอมันแปลว่า <laughs> เป็นการให้เกียรติ คนทำอาหารว่าเอออาหารมื้อนั้นน่ะอร่อย ประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นคนไทยมารยาทของคนไทยก็คือเขาบ่ให้เลอ มันมาดูน่าเกลียดเสียมารยาทอย่างประมาณนี้ค่ะนี่นี่คือวัฒนธรรมที่ที่หลากหลายแตกต่างของมนุษย์ ค่ะ เป็นความ หลากหลายค่ะ ก็ต้องหิวอีกละ สองคลิปหลังๆนี่ เริ่มแบบว่า บอกว่าบ่ค่อยได้สับค่ะ ส่วนมากเน้นไปที่การกิน อืม วันนี้พอดีอะ สามีเรามีแขก ท่านผอ.สนิทเพิ่นหมู่สนิทเพิ่นผอ.ธรรมนูญเรามาแวะหา <laughs> ปากกระใส่จำจุกันค่ะ สมัยแต่ก่อนตั้งแต่อยู่โรงเรียนบ้านที่แรงเนาะค่ะ แต่แฟนไปเช่าบ้านอยู่เช่าบ้านคุณครูอยู่ กินประจำค่ะซอยจุ แต่ว่าสิดีแต่กี้บ่ค่อยกินนำเพิ่นก็กินส่วนมากสิเจ้าของสิเอามาเฮ็ดเป็นอ่อมซะมากกว่าค่ะเฮ็ดสุกนะคะ อันนี้ก็บ่ได้กินนำเพิ่นจักเทื่อ ความว่าเราบ่ได้กินเนื้อมาโดนแล้วเลยค่ะ นี่ก็บ้าจี้นำหมู่ตลอด <laughs> หมู่ขอก็จัดให้มันไปนะคะ ก็แซ่บดีอยู่สมมันขอก็ญ้อนก็ญ้อนเขาเจ้ามักกิน <laughs> เอาเรื่องนักเรียน โรงเรียนดื้อหลายก็เหมือนเราเรียน ปวดหัว เห็นหัวฟุ้งๆเลยค่ะ รบกัน กลับมาจากโรงเรียนแต่ละมื้อเป็นสภาพนี้เลยเด้อพี่น้อง บ่ได้จัดแต่งของผมเลยนะมันฟูเองบ่ได้จากอีหยังฟูอีหยังมื้อนะ เขายากเลยเด็กน้อยทุกมื้อนี้เนาะค่ะเขามาเขาสมาธิสั้น สมาธิสั้นในที่นี้หมายถึงว่า บ่แม่นเด็กน้อยเขา เกิดมาร่างกายผิดปกติด้วยค่ะหมายถึงว่า ด้วยด้วยค่านิยมอย่างหนึ่งของสังคมสมัยนี้ คือเด็กน้อยสมัยเนี้ยทุกคนสิมีเอ่อ มือถือ นะคะมีมือถือลูกเล็กเด็กแดงมีโทรศัพท์หมด พูดถึงว่าเด็กน้อยนะคะ คือทุกบ้านเด็กน้อยสมัยนี้ทุกบ้านจะมีโทรศัพท์มือถือเล่นตั้งแต่แบบเบาะน้อยๆเนี่ยค่ะ จนกระทั่งไง คือมันมันเป็นค่านิยมที่ผิด ขออนุญาตขออนุญาตฝากฝากไปถึงผู้ปกครอง เดี๋ยวกินคำนี้ก่อน ที่จีนค่ะ ข้าวก็เหนียวเหนียวพี่น้อง อุ่นรอบสองบ่ได้เหนียวโลดติดมือ สมชื่อว่าข้าวเหนียว เอาค่ะ คือว่า <coughs> ผู้ปกครองสมัยนี้สิคิดแบบนี้ หนึ่งเด็กน้อยนะคะเวลาเขาฝึกให้เขาอยู่กับโทรศัพท์หรือว่าทีวีที่มันแบบเป็นการสื่อสารทางเดียว บ่ได้มีคนคอยดูแลติดตามบ่ได้มีคนคอยคุมว่าเขาเบิ่งหยังแหน่จั่งซี้ค่ะ ก็คือเขาก็สิอยู่กับจอเนาะซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้คุณครูคุณครู Siri อ้างจากเอ่ออ้างอิงจาก เพจที่เป็นคุณหมอ เพราะว่าติดตามหมอวินนะคะหมอวินคือก่อนหน้านั้นก็ติดตามมามาหลายคนอยู่แหละแต่ว่าแล้วทีนี้พอมามีลูกเขาเริ่มมาจริงจังกับการเออเบิ่งว่าพฤติเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังก่อนพัฒนาการของเด็กน้อยนะคะมันควรจะมีแบบจั่งใดจั่งใดแหน่เสร็จแล้วทีนี้ คือคือเขามีการวิจัยออกมาเลยเด้อค่ะว่าเด็กน้อยยิ่งโดยเฉพาะอายุต่ำกว่าสองขวบอะค่ะไม่ควรจะให้เขาเขาอยู่กับจอ ทั้งวันหรือเกินหนึ่งชั่วโมงจริงๆแล้วก็คือบ่เลยแฮ่งดีจังซี้นะคะแต่ว่าผู้ปกครองทุกมื้อนี้บ่เป็นจั่งซั้นหนึ่งคือ เด็กน้อยนะคะเวลาเขาเอาโทรศัพท์ให้เขาเขาสิเงียบ นั่นนั่นนั่นคือก็เลยครู Siri ก็เลยบอกว่าเป็นค่านิยมที่ผิดของผู้ปกครอง คือว่าความเงียบเนาะค่ะคือเขาอยู่กับเอ่อสิ่งที่มันเร้าเขาอยู่ตรงข้างหน้านะคะบ่ว่าจะเป็นการ์ตูนเป็นเกมเป็นหยังก็ตามแต่ เขาก็สิเงียบเพราะว่าเขาให้ความสนใจอยู่กับจอเสร็จแล้วที่นี่มันเป็นปัญหาว่าเฮ็ดให้เด็กน้อยน่ะสมาธิสั้นค่ะทีนี้เวลาเขามาเรียนหนังสือเขาก็สิบ่ค่อยบ่ค่อยรู้เรื่อง เสร็จแล้วพอพอใหญ่ขึ้นมาแหน่ก็เริ่มเอ่อใช้แชตใช้หยังที่เป็นแบบโลกโลกโซเชียลน่ะค่ะก็ตามระดับเขาเนาะ ที่นี่ก็เป็นปัญหาอีกค่ะพี่น้อง <laughs> โลกโซเชียลทุกมื้อนี้นะก็อย่างที่เราเห็นๆกันนะคะตามข่าวน่ะเนาะ เออหลอกลวงกันไปอันนั้นอันนี้ทำอนาจารเนี่ยหลายอย่าง คือเพราะฉะนั้นบอกว่า บ่ต้องย้านว่าเขาบ่ได้เล่นโทรศัพท์คือคนอื่นค่ะ เขาบ่ต้องย้านเขาบ่ต้องไป ไปคิดถึงหรือว่าไป ย้านลูกบ่มีคือหมู่มันมันมีนะคะผู้ปกครองส่วนใหญ่อันนี้จากที่ความที่ประสบการณ์ความเป็นครูเนาะ ที่คิดว่าย้านแต่ลูกบ่มีโทรศัพท์นำหมู่คือพยายามแบบให้ทุกอย่างที่ฉันไม่เคยมีตอนเด็กนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ลองไปเทียบเบิ่งว่าจริงๆแล้วตอนตอนเราเป็นเด็กน้อยอะเราบ่มีโลกโซเชียลเราเป็นคนที่มีสมาธิดีกว่านี้เด้อค่ะเมื่อเมื่อเทียบกับเด็กน้อยสมัยนี้เขามีอุปกรณ์ที่ ที่จริงๆมันเป็นอุปกรณ์ที่ส่งเสริมเขาได้ล่ะอย่างเช่นว่าเรื่องการเรียนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราบ่รู้หยังเออเรา search เข้าไป Google อิหยังก็ตามแต่เด็กน้อยทุกมื้อนี้มีอุปกรณ์ที่ช่วยหลายซึ่งเมื่อเทียบกับสมัยเราเป็นเด็กน้อยน่ะบ่มี แต่อุปกรณ์พวกเนี้ยจริงๆเขาบ่ได้เด็กน้อยส่วนใหญ่บ่ได้ใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ ลองให้มันไปหาการบ้านติล่ะมันก็บ่หาติล่ะ <laughs> แต่คันเล่นเกมมันมันหลายค่ะ เป็นเป็นแบบนั้น ถามว่ามีคนที่ใช้เป็นประโยชน์ก็มีแต่แต่คุณครูบอกเรามันคือคนส่วนน้อยค่ะมันคือเด็กน้อยส่วนน้อย ปัญหาส่วนส่วนมากอ่ะมันคือเด็กส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ใช้อุปกรณ์ ที่แบบเทคโนโลยีสมัยนี้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะอยู่บ้านนี้กันเนี่ยค่ะ มื้อนึงพอลอง แม่แม่สิริอาบน้ำอยู่ออกมาจากห้องน้ำเห็นแต่ เปิดคลิปอหย่างรถแมคโครอหย่างบ่ให้ลูกเบิ่ง อันนี้ก็เลย จัดแล้ว จัดแล้วเราก็เลยว่าก็หนังสือที่ที่หนิงซื้อมาน่ะว่าซั่นว่า มัน ลูกลูกอ่านหมดแล้วทุกเล่มแล้วมันเบื่อว่าซั่นว่าแม่สิริก็เลยจัดเลยค่ะจัดหยังว่าติซื้อหนังสือใหม่ นะคะซื้อหนังสือใหม่ขออนุญาตโอ้แนะนำก่อน เพื่อเป็นประโยชน์เนาะเพื่อมีผู้ปกครองคนใดที่กำลังมีลูกลูกน้อยนะคะซื้อนี่จังสิหนังสือแบบคือมันจะมีหนังสือสำหรับเด็กนะคะที่ไว้กี่ขวบกี่ขวบของเขานั่นแหละเขาก็จะแนะนำมา จัดใหม่มาเซตนี้มาเจ็ดเล่มค่ะเอาตามพัฒนาการเขา ที่นี่เพราะว่าเพราะว่าอย่างว่าติค่ะ เอาคลิปนี้ส่งสิโดนเนาะ <laughs> เพราะว่า Siri น่ะเป็นคนที่ฝึกให้นิกนะคะอ่านหนังสือมาตั้งแต่สามเดือน นะคะอันนี้เป็นคนที่ เป็นคุณแม่ที่ มีลูกตอนอายุหลายเราก็ คือถึงแม้ว่าจะอายุหลายแต่เขาบ่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กน้อยนะคะ เขาก็เลย เขาก็เลยแบบต้องว่าเออ หาอ่านเพจคุณหมออันนั้นอันนี้แนะนำเพจนึง เลี้ยงลูกตามใจหมอค่ะหมอวินเราเราแนะนำที่ดี คือเราเป็นหมอที่เป็นหมอเด็กที่เป็นหัวคิดสมัยใหม่ด้วยนะคะ ตามตามโลกปัจจุบัน ที่นี่ว่าเรื่องอ่านหนังสือเนาะนิกนะคะ คุณแม่ให้อ่านหนังสือมาตั้งแต่สามเดือน คือเขายังบ่เขายังบ่รู้ ภาษาบ้านเขาเอิ้นมายังยังบ่รู้จากภาษาหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเมื่อเมื่อเราปลูกฝังเขาเขาก็จะ คือมันเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นการเรียนรู้เนาะค่ะเขาโตมาเขาก็สิคุ้น พอนิกเริ่มนั่งได้จังซี้ค่ะ เขาก็เริ่มจับหนังสือเปิดเองเป็น อันนี้คือพัฒนาการของลูก เปิดเองเสร็จแล้วปุ๊บพอพออายุระดับหนึ่งอีกจังซี้นะคะ เขาก็จะเริ่มซี้ถามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้คือหยังประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะเขาก็จะอยากเรียนรู้โดยธรรมชาติ แล้วที่นี่หนังสือในในความคิดแม่ Siri นะก็คือว่า มันเฮ็ดให้เขามีสมาธิดีกว่าค่ะ ประมาณนั้นเนาะก็ก็ว่ากันไปก็บ่ได้ก็ก็ การเลี้ยงลูกคือการทดลองอย่างหนึ่งแหละค่ะ แมมแมมมาแล้วพุ่นน่ะแปนมาแล้วเอาขนมมาให้เปิดครับ แป๊บนึงนะแม่อัดวิดีโออยู่ ครับโอ้ขออนุญาตลาไปก่อนกวนไร